กับพวกเราชาวลูกชาวนาไลฟ์โชว์ EP 8 ในค่ำคืนนี้อีหลามวนว่ามือนี่มักว่าแต่งหนาจังสี
มักจ้ะ
พี่ดอกเอ้ยมาลูกสาวผม เอกวิรศักดิ์ว่าหนาคือบักบกขวบ่แห่งเลยว่าสันมา เพิ่นยางคือไปตั้งห้องแล้วว่าหนูเล่นเป็นลูกของคุณลูกผอนะครับเพราะว่านกพงศกรเนี่ยเป็นลูกผอเพื่อนเป็นลูกนกพงศกร เพื่อนเลยบอกว่าหนูอยากแต่งหนูอยากแต่งว่าสั่นเพื่อนก็ได้จัดให้ซะตัวออกมาสวยไหมคะ
สวย
อ๋อนะครับน้องอาไอบอกว่าสวยนะคะ
สวยสวย
สวยใช่ไหม โอเค นอนหลับไปลูกแต่งหน้าแบบนี้
บอจ้ะ
เฮ็ดจะได้สินอนหลับบัน
โลบหนาจ้ะ
ย่างเข้าไปในห้องคุณยาเห็นสิเป็นจังไหน
ตื่นจ้ะ
หนูตื่นยาติ
ยาตื่นหนูจ้ะ
เดี๋ยวคุณหมอ
หนูว่าสิมาถามว่าหนังสือเว้าฝรั่งวังหนูไปใส่ค่ะวังหันนี่หนังสือเรียนหนูเด้
เก็บให้แล้ว
อยู่นำพี่โบ
เก็บให้แล้วค่ะ
มันใส่อีดีเนี่ยครับ
อันคุณหมอครับ คุณหมอครับ
ใครล่ะ
เมื่อกี้คุณหมอยางออกสามมาเหยียบตีนผม
ก็บ่เห็นเนาะสูอย่าเฝ้า ปกตินี่วัยรุ่นกลับมาจากงานหมอลำ
ลำหมอลำโอ้ยหมอลำ
หมอล
วัยรุ่นนี่กลับมาจากงานหมอลำ
เออ
โอ้ยนี่แหละโอ๊ตฉลองใช่เบาไกลไอรู้อะไรไอ้ก็เลยหลงจอย
กินกินไปไปเลยสิ
กลับมาจากงานหมอลำ
หมอล
นาฬิกาอยู่เทึงแขนบ่แม่นใต้ละบ่นอ
กลับมาจากงานหมอลำแต่ว่าแต่งหน้าออกมาแต่ละคนมึงไม่ต้องถามคนเบิงดอกว่ามึงเป็นผีหรือคน เป็นคนไอ้นางเบิงอยู่หน้าโทรทัศน์ไอ้ก็รู้ว่าสูเป็นผี แต่งตัวมึงเสียคนอย่ามาขาดขาดขาดแน่ตัว
ไปกัดกับหมามาครับ อีแมมอยู่ตั้งนาน
อ่าฮะ
ไปตีกันกับอีแมมมาเมื่อกี้มันหยาดแนวกิน
อีเมมบตีคนเด้อบอกเลย ครับก็ขอบคุณมาลัยออนไลน์นะครับเอาเชิญพี่เดือนเพ็ญเลยครับ เชิญมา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 
โอ้
พี่คะ
ค่ะ
แท้จริงแล้วพี่เข้าใจหนูผิดค่ะหนูไม่ได้ซื้อเดือนเพ้นค่ะ
ซื้อหยังค่ะ
แหม่มมันละลัดจังงงง
น้องมั้งได้ก่อน
แหม่มมันละลัดจังงงงงงไม่ยัง
ลอง
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะปริญญาไม่มี แต่ไม่มีหีนะคะ ไม่มีหมอยนะคะ หนูโกนหมอยนะคะ หนูหีโหลนนะคะ
เบ้าให้สุภาพหน่อยค่ะ
อ้าวขนาดปิด
ออย
หยุดลำเลยไม่รับผิดชอบคำพูดเลย
อะไรคะ
ฟังแล้วไม่เข้าหู
เป็นหยัง
เข้าหูคอย พูดอะไรก็ไม่รู้
<laughs> พี่จ๋า
โอ้ลืมคำว่าไม่รู้
เมื่อกี้หนูย่านผีหลอก
เป็นยังไงพี่
หนูขี่หยอดจริงๆเอาพี่ดมมึงวะ
ปวดขี่ก็บ้านเนี่ย
อย่าเฝ้าเด้อลงทุนไปจ้างเขาจะตัดสุนให้แต่ว่าบ่ลงทุนจำสัญญาของแสดงไงแหม
มันเป็นศิลป์ค่ะ
เมื่อเป็นศิลป์กะ
ขั้นเบาบ่ผิดเบาบ่ผิดนั่นบ่ขั้นเบาบ่ผิดบ่เป็นเอกวิรศักดิ์ดิต้องเบาผิดดิเขาจักหู
โอเคโอเค
ฮัลโหลพี่ว่าไงเลยจ้ารอแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งค่ะหนูกำลังสิเลิกสากหรอค่ะจ้าพี่จ้ารออยู่ไสก่อนพี่
เดินสายประกวดป่ะครับ
โอ้คางโบสถ์บ่จ้าเพชรหยังเกาะไปหันดูกศพโอเคจ้าพี่ไปเดี๋ยวนี้ละฮะ
อัลบั้มล่าสุดติลา
เห็นดูกศพ
ใครมีมาลัยค่ะใครมีมาลัยฝากขอบคุณได้นะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมาลัยจาก
แบมมาลัยก่อน
เด้อครับผม
แบมมาลัยมาใครก่อนน้องเขตสิกเหรอคะ
ไปแม่ไปขอบคุณแม่ซุ่มไหนได้เงินแล้วนะ
น้องแบงค์พระเอกแบงค์มาค่ะ
ขอบคุณแม่
ไม่ขอบหนูขอบ
เอาเบาทำไมเจ้าเจ้
อันนี้ของหลานของหลานสาวค่ะเดี๋ยวเราให้หลานมา
เอาบ่ทำไมบัน
ตอนนี้ก็ให้น้องอาอายแล้วก็พ่อจ๋ารับมาลัยน้ำใจนะคะพี่พัดขอบคุณหน่อยค่ะ
มีแต่ว่าขอบคุณหล่ะกับพระเอกพ่อ
ค่ะขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงสำหรับไลฟ์ที่อีหยังพี่อดหัวไม่ได้นะคะขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะทุกๆมาลัยน้ำใจทุกๆการสนับสนุนบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะลูกชาวนา EP ที่8นะคะประจำวันนี้โอ้โหได้เยอะเลย